เช้านี้นะครับหนุ่มหล่อมากความสามารถนะครับที่ตอนนี้เรียกได้ว่าเขาเป็นผู้บริหารนะครับทำค่ายเพลงเองเลยชื่อค่ายว่าพิชญะเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับขอต้อนรับพี่ก๊อฟพิชญะครับ
พี่ก๊อฟว่ะ
เจ้าของค่าย
แก่
มันแรงมันแรงมันแรงไปยิ่งพูดยิ่งใจยิ่งดูเสียดสี บางทีมันอยากจะเอาใจยิ่งพยายามยิ่งผิดทุกที คนเรานั้น ไม่ได้เข้ากันทุกอย่าง มันเป็นอะไรที่มันไม่เข้าใจ ขอยอมแพ้ แต่แค่เพียงขอถามเธอ You wanna funk me baby ก็ funk me ช่วยฟังฉันหน่อยได้ไหม กี่ทีกี่ทีก็เราอย่าเถียงกัน baby เถียงกันเถียงกันให้มันได้อะไรขึ้นมา ก็ฉันน่ะ funk you baby ก็ funk you ฉันฟังเธออยู่เห็นไหม กี่ทีกี่ทีก็เรามารักกัน baby มารักกันสัญญาว่าคราวนี้ต้องลงเอยด้วยดี เป็นอะไรที่โอ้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  yeah yeah funk me baby เป็นอะไรที่โอ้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  yeah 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 funk me ขอบคุณครับ
ฟังมีนะครับ
ฟังอะไรนะฟังมี
ฟังออกเสียงดิ
Funk Me ครับ Funk Me ครับ
ฟังมี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค รับเชิญมาจอเชิญมาจอขอบคุณด้วยนะครับนี่คู่หูคู่หู
เป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วจริงๆเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้ว
ฟังฟัง FUNK
ฟังครับ
มันมีนัยยะอะไรหรือเปล่าว่ามันเหมือนคำว่า
เอ้ย
เดี๋ยว
คิดเยอะ
แล้วแต่คนจะคิดครับ แล้วแต่คนจะคิด
แปลว่าอะไรอะฟังมี
ตั้งใจหน่อย
จริงๆ Funk Me คือด้วยความที่เมื่อกี้มันเป็น acoustic version นะครับ แต่ว่าเพลงจริงๆ มันคือแนวฟังบวกอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
ก็คำว่าฟังเนี่ยมาเล่นกับคำว่าฟัง เหมือนเป็นการที่คนแบบทะเลาะเถียงกันอยู่ได้ทะเลาะกันอยู่ได้ก็เลยพูดตะโกนมาว่า
ฟัง
เฮ้ย ฟังฉันหน่อยดิ ก็ฉันน่ะฟังฟังอยู่
อะไร
ฟังอยู่อะไรเงี้ยฟังอยู่ฉันฟังอยู่เห็นไหมเห็นฉันไหมฟังอยู่
เอาอย่างนี้อยู่ดีๆน้องก๊อฟเนี่ยหลาย ๆ คนจะจำกันได้ว่าเราเห็นเขาตั้งแต่เด็กๆเด็กๆเล่นสเก็ตบอร์ดเลยล่ะ
ในขนาดไหนอะไป
เด็กมากครับเด็กตั้งแต่
เล่นบาสป่ะครับเล่นบาส
เล่นบาส
รู้สึกจะเห็นเด็กๆอยู่ตลอด
เด็กๆตั้งแต่คือเขาออกเทปตั้งแต่เด็กคู่กันพี่น้องอยู่ดีๆวันนี้เห็นมาเป็นเจ้าของค่ายเพลงแล้ว
เออ
พิชญะเอนเตอร์เทนเมนต์
ก็
ว่างจัดหรือยังไงฮะ
ก็ว่างด้วยแหละครับ
หรือเงินเก็บมันเหลือเยอะหรือยังไงฮะ
คือจริง ๆ แล้วเหมือนด้วยความที่เราตอนนี้เป็นศิลปินฟรีแลนซ์แล้วใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ก็คิดว่าถ้าการที่เราจะออกเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราควรจะมีบ้านหรือหลักที่เสาให้เรายึด ก็คิดว่าน่าจะทำอะไรที่เป็นของตัวเองภายใต้ค่ายหรือแบรนด์ของตัวเอง ก็เลยคิดว่าทำเป็น entertainment ขึ้นมา เพราะมันไม่ได้จำกัดแค่ จะต้องเป็นแค่เพลง แต่อาจจะเป็นแบบอย่างอื่นก็ได้ที่เป็น entertainment นะครับ
ลดหย่อนภาษีได้ด้วย
แล้วได้ข่าวว่า
ถึงขนาดนั้น
ไม่
บอกเขาทำไมล่ะบอกเขาทำไม
น้องกอล์ฟได้ข่าวว่าทำเองเกือบทุกหน้าที่เลยใช่ไหมคะทำอะไรบ้างเอ่ย
ก็คือ ทำตั้งแต่เพลงอะครับทำดนตรีทำ sound แล้วก็เมโลดี้เขียนเนื้อ
ครับผม
แล้วก็มีพี่มาช่วยแบบเรียบเรียงนิดนึง มีพี่โปรดิวเซอร์เสร็จแล้วก็วาด storyboard แล้วก็ร่วมกำกับ MV กับพี่ก๊อฟปวีณนะครับ
โอ้โหก๊อฟปวีณ
ออกแบบเสื้อผ้าด้วย
ทำทุกอย่าง
โอ้โหนี่ล่าสุดผมไปเห็นมาใน teaser ครับท่าเต้นเพลง Funk Me เนี่ยใน YouTube คือแบบโดนใจแจ็คมากเลย
เอาโดนใจแจ็คมากเลย
จริง ๆ อยากให้คุณก๊อฟ
เป็นยังไง
สอนสักนิดนึงผมจะเอาไปเต้นเวลาแบบว่าเจอสาวๆนิดนึงครับพี่
เป็นไงอะ
คือ
เต้นยังไงฮะ
อาจารย์แจ็คจะ
มันเป็นท่าคล้ายๆท่าหมาฉี่อะครับ
ท่าหมาฉี่เหมาะมาก
เอามา
วันนี้เราขอส่งบูลด็อกเข้ารายการ
เอ้ยบูลด็อกก็คือว่าเวลา Funk Me ใช่ไหมฮะ
ครับ
You wanna funk me baby funk me มันคือ funk me แล้วต้องกระเด้งนิดนึงครับ
อะไรนะ
You wanna funk me baby
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
พี่ก็เลี้ยงสุนัขเยอะ พี่ไม่รู้ว่าสุนัขฉี่ท่านี้นะ
ยกขาดิท่า
ยกขา
แจ็คเต้นเดี่ยวหน่อยอาจารย์ก๊อฟสอนแล้วต่อไปลูกศิษย์แจ็คจะเต้น
me
เต้นตรงนี้
อ้าวดนตรีมา
You wanna fuck me baby fuck me
สองข้างติดแจ็ค
เหมือนยกขาครับ
นั่งหน้าผู้หญิงเต้นได้ไหม
ก็ได้ครับถ้าอยากยกขา
ไม่อยากผมอยากเห็นธัญญาเต้น
ไม่ได้ใส่กระโปรง
ยกเบาๆยก
ใส่กระโปรง
เบา
ยกเบาๆ
เอา
ๆสอน
วัยนี้ไม่ควร
พี่ตั๊กเข้าด้วย
พี่ยกมาก
เบาๆเบาๆ
ยกแบบน่ารัก
ต้องสอนก่อนสอนแห้งๆก่อน
คือถ้ายกไม่สูงมากก็ยกแค่นี้ก็ได้ครับ
แล้วก็สับยังไง
แล้วก็สับอย่างนี้
อย่าสับแรงนะอย่าสับแรงนะ
อย่าสับแรง
ทำพอน่ารักไง
ตอนแรกต้องชี้ก่อนใช่ไหม
ชี้ใช่ไหม
You wanna funk me baby ก็เปลี่ยนข้าง
เปลี่ยนข้าง
พร้อมแล้วเพลงมา
ตายแล้วเอาแบบนี้ได้ไหมเอาแบบนี้ได้ไหม
พี่เป๊กส่ง SMS มานั่งด่วน
พี่เป๊กส่งมาว่าอะไร
นั่งด่วน
โอ้ยคนเต้นแบบจะน่ารัก
ต้องเต้นต้องเต้นท่า
อ่ะ มาถามต่อนี่ได้ข่าวว่ามีคนว่าคุณกอล์ฟอะขี้เหนียวด้วย
ขี้เหนียว
เอาแฟนตัวเองมาเล่น MV แล้วก็มีน้องไม้อยู่ใน MV ด้วย ยังไง
ไม่จ้างใครยังไงใช่ไหม
คะ
ก็
ตอบไปเลยว่าจริง
ก็ประมาณนั้นนะครับ <laughs> ไม่ต้องจ่ายค่าตัวครับ
ไม่ได้ขี้เหนียวเขาเรียกว่าดูแลงบประมาณอย่างดี
เขาเรียกว่าทำฐานให้แน่นก่อน
เพราะว่าจริงๆต้องเขาเรียกว่าก๊อฟต้องดูแล budget ของ MV ด้วย
ไม่ให้ออกเงินเองด้วย
มีสปอนเซอร์ครับแต่ว่าก็ตัวเราเองก็มันเกินด้วยครับ เพราะว่าเราใช้ค่อนข้างเยอะมันต้องมีเวทีมี CG นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ MV แบบอลังการมากเลยนะภาพสวยมาก
เพราะต้องคุม direction ให้มันอยู่เพราะก๊อฟคิดว่าต้องเป็นแบบพรีเมียมกับ dirty ผสมกันความพรีเมียมก็เป็นสีขาวความ dirty ก็เป็นท่าทาง action ที่แบบทะเลาะกันจนอ้วกแตกออกมาเป็นตัวโน้ตอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันเป็นอะไรที่สองอย่างที่ขัดกันแล้วมารวมกัน
สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากเกี่ยวกับตัวน้องคนนี้คือความสามารถในการวาดรูปเชื่อไหมคุณผู้ชมก่อนเข้ารายการเราให้เขาวาดรูปพิธีกรของเนี่ยพวกคุณนี่แหละภายใน1 นาทีเดี๋ยวให้โชว์ภาพ
เหรอเขาวาดรูปเก่งเหรอ
คนละ
คนใช้เวลาแค่1 นาทีนะ
อู้เหมือนมาก
นี่
ขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวให้จ๊ะเดี๋ยวให้คุณถือก่อนนะอ่ะเปิดให้คนดู
นี่แหละครับ
ว้าย
เหมือน
นี่
เซ็นลายเซ็นด้วย
อ้วนไปนะเลยรูปเนี่ย
ดูธัญญาดูธัญญาหน่อยธัญญา
โอ้ยเหมือน
พี่ตั๊กพี่ตั๊กพี่ตั๊ก
ไม่เอาอ่ะ
เขาใช้1 นาที
นาทีเดียว
แต่อันนี้ผมรับไม่ได้
ทำไมวะ
ลูกกวาดจากไหนนะฮะหน่อมน้ำมากนี่
เอาเดี๋ยวเอาแล้วของบอสอ่ะ
ยังไม่มี
วาดรูปบอสดีกว่าผมขอจับเวลา1 นาที1 นาทีนะคุณผู้ชมดูนะว่า
เขาว่าเป็นการ์ตูนเนาะ
1 นาที
นะ
1 นาทีนะครับ
พร้อมนะครับพี่ไปจับเวลาครับ
โอ้โหมีเพลง
เร็วมาก
แค่ดูจากตรงนี้ก็คือวาดได้เลย
เกิน1 นาทีไหมเนี่ย
คนจะยิ้มหรือว่า
ไม่ครับ
คนจะยิ้มหรืออะไรวะถามเดี๋ยวก่อนตอนนี้จับเวลาอยู่นะฮะ1 นาที
กี่วิแล้วครับกี่วิแล้วครับ
เหลือ
ทันพี่สบายสบาย
หมดไป20 วิ
อ่ะพูดถึงอัลบั้มเขาหน่อยอัลบั้มเขาหน่อย
อ่ะสมาธิอ่ะสมาธิก็วาดรูปกันอยู่นะ
ให้คุณเล่า
อ๋อจริงๆน้องก๊อฟนี่เคยมาเยี่ยมเยียนรายการเราคุณจำได้ไหมฮะตอนนั้นเขาเอาแว่นมาออกรายการเราจำได้ไหมแล้วก็เราได้มีโอกาสได้กับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยซ้ำไป
อ๋อมาขายแว่นด้วย
ไม่ได้ขายแว่นเอาอีกแล้ว
มาแจก
เอามาโปรโมท
โปรโมทในรายการไง
นี่อาวุธทำอะไร
กำลังโพสท่าให้
ท่าขายไงท่าขายต้องขายมือ
นี่
รูปพี่ธัญญานี่
MV เพลงจะ on air วันนี้ป่ะ
วันนี้ครับวันนี้
วันนี้ปล่อยซิงเกิลเป็นวันแรก
ช่วงบ่ายๆครับพี่
5 วิ5 วิ
5 วิเหรอ
3
1ดิ
2 1หมดเวลา
ยังอย่าเพิ่งเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ได้เสี้ยวเดียวได้เสี้ยวเดียว
โอเคครับเรียบร้อยครับขอหูอย่างนี้นึงได้ปะ
ได้
เขาหูอีกนิดนึงได้ไหม
เอาละ
ไหน
เต้นอ่ะ
ตื่นเต้นวันนี้เป็นวันแรกนะที่ซิงเกิลเพลงฟังมีเนี่ยจะออกอากาศถูกต้องไหมฮะ on air
ครับผม
คนได้โอกาสวันนี้
ชอบมากเลย
ว้าว
เร็วมากเล
อุตส่าห์โพสต์นาน
คุณผู้ชมนี่ครับ เอ๊ะไม่ทราบว่าไปเอาภาพนี้มาจากสอนอไหนไม่ทราบ แต่เหมือนน้อง
เหมือน
พี่ขอเซ็นแล้วแต่พี่จะไปใส่กรอบติดไว้ที่บ้าน
ครับผม
ใหญ่ๆ
คุณผู้ชมขออนุญาตฝากหน่อยแล้วกันนะคุณสามารถเข้าไปดูนะงานของกอล์ฟได้ล่าสุดเลยอย่างเพลงปักมีได้ที่ YouTube youtube.com นะฮะ /golfpichaya GOLFPIHA
PIC
PICHAYA กอล์ฟพิชยะ
คุณนะก่อนอื่นคุณต้องขอบคุณน้องวันนี้น้องมาเปิดตัวที่นี่เป็นที่แรกเปิดตัวที่นี่เป็นที่แรกเป็นรายการแรกเลยจริงๆ
ยอดเลยครับผม
นะครับขอให้โชคดีนะครับน้องกอล์ฟและคราวหน้าเจอกันใหม่
ได้
นะครับขอบคุณมากครับ
ตื่นมาคุย